สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota Revo ปี 2022 โฉมใหม่ล่าสุดมาติดเป็นหลังคาของ Carryboy รุ่น City Boy นะครับ รุ่น 840N นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับสำหรับตัวนี้เรียกง่าย ๆ ก็คือทรงสูงนั่นเอง ตัวนี้จะเก็บของที่มีขนาดสูงและกว้างได้สบายๆเลยนะครับ เหมาะกับรถที่เดินทางบ่อยๆนะครับ หรือ ใครที่เก็บสัมภาระเยอะๆนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆ แนะนำเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่า ดูยังไงว่าเป็นทรงสูงนะครับ สังเกตได้ว่าตัวเสมอเก๋งนะครับ มันจะสูงกว่าปกตินะครับ หัวเก๋งกับตัวของหลังคานะครับ จะไม่เท่ากันนั่นเอง ตัวนี้นะครับมีความกว้างและสูงกว่าปกติมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้พื้นที่ในการเก็บของเพิ่มเติมนะครับ มีราวหลังคาข้างบนนะครับ สามารถใส่แหลกเพิ่มเติมได้นะครับ ขนาด 1 เมตรนั่นเอง จากมุมท้ายนะครับจะเป็นแบบนี้ใส่บนรถ Z Edition แบบนี้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับจะไม่ได้เขียนว่า Carryboy จะเขียนว่า City Boy แทนนะครับ เนี่ยกว้างขวางนะครับ ใหญ่มากๆ พื้นที่ในการเก็บของก็เยอะมากๆอีกด้วยนะครับ เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่ขับรถทางไกลนะครับ ส่งของเก็บของนะครับ หรือแม้กระทั่งรถเซลล์นั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่ากระจกพวกนี้นะครับเป็นกระจกใสยี่ห้อ Carryboy นะครับสามารถติดฟิล์มเสริมลงไปได้ ถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มเติม อย่างเช่นเราจะเก็บของนะครับ แล้วก็แนะนำให้ติดฟิล์มเนาะหรือมีคนนั่ง ก็แนะนำให้ติดฟิล์มเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าถ้าเราติดฟิล์มเพิ่มเติมลงไปแล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่า มันจะมองเข้าข้างในไม่เห็นนะครับ ก็แนะนำติดเข้มๆไปเลย เพราะว่าช่วงนี้อากาศประเทศไทยนี่ร้อนมากๆนะครับ การติดตั้งนะครับก็ใช้ราวเหล็กแบบนี้นะครับ ในการติดตั้งตามมาตรฐานของโรงงานของ Carryboy เลยนะครับ เสริมไปด้วยนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ใช้เป็นตัวของ กระจกปิดตายนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นหีบเพลงนั่นเอง เป็นยางแบบนี้นะครับ อายุการใช้งานประมาณ 8-10 ปีนั่นเอง นานมากๆครับ ตัวนี้กันน้ำได้ 100%แล้วก็มีการยาซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ ใครอยากเก็บของข้างในนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวน้ำกลัวฝุ่นอีกเลยนะครับสำหรับทำไมต้องเลือกเป็นของ Carryboy 1นะครับ Carryboy เขาเก็บอุปกรณ์ไว้นานมากๆ อย่างเช่นโช้คหรือกระจกหรืออะไรแบบนี้นะครับ เวลาเราเสียเราพังขึ้นมานะครับ ก็มีอะไรให้เราเปลี่ยนง่ายได้มากๆนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ มันมีตัวกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวกุญแจตัวนี้นะครับ ให้2ดอก ล็อกได้นะครับ ในกรณีที่เราเดินทางไปไหนนะครับ ล็อกได้เลยเนาะ มีไฟเบรกอยู่ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับ จะไม่ได้เป็นไฟหลอกเนาะเป็นไฟเบรกให้เลย ประมาณนี้เนาะอยากให้เห็นภาพกันนะครับก่อนติดตั้งเราจะได้มองออกว่าอ๋อถ้าเราติดแบบนี้จะได้แบบนี้นะครับ เราเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของประมาณนี้ส่วนระบบของตัวสีนะครับเราใช้เป็นระบบ 2K นะครับพ่นสีตามรหัสสีของตัวรถเลยจะได้ใกล้เคียงถึง 98% แต่ว่าตัวนี้นะครับอาจจะสว่างกว่าเล็กน้อยพอใช้งานไปนะครับสีจะมีความใกล้เคียงกันเพราะว่าโดนมลภาวะที่เหมือนกันนั่นเองนะครับ แนะนำว่าถ้าอยากได้สีที่ใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็แนะนำเป็นตัวของ ติดตั้งแล้ว แบบจะออกรถแล้วติดตั้งเลยเนี่ยจะได้สีที่ใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากผมจะได้ถ่ายรถดีๆแบบนี้ให้ดูอีกเยอะๆนะครับ